อินเดียได้ลงนามสัญญาการผลิตที่ได้รับใบอนุญาตกับ L&T เพื่อผลิตยานยนต์อเนกประสงค์แบบพ่วง BvS10 Sindhu จำนวน 18 คัน โดยได้รับการสนับสนุนจาก BAE System Hägglunds การซื้อกิจการครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างความคล่องตัวในการเดินทางในลาดักและรันออฟคุช ซึ่งเป็นสองเขตชายแดนที่มีความต้องการสูงและมีความอ่อนไหวทางยุทธศาสตร์มากที่สุดของอินเดีย บริษัท Larsen & Toubro Limited ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ BAE System ประกาศเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ว่ากองทัพอินเดียได้ลงนามในสัญญาการผลิตที่ได้รับอนุญาตสำหรับรถหุ้มเกราะแบบข้อต่อ BvS10 Sindhu ซึ่งจะมีการผลิตที่ศูนย์รวมระบบเกราะของ L&T ในเมืองฮาซิรา โดยได้รับการสนับสนุนด้านการออกแบบและทางเทคนิคจาก BAE System Hägglunds ข้อตกลงนี้ยังรวมแพ็กเกจโลจิสติกแบบบูรณาการสำหรับการนำไปใช้งานเบื้องต้น การบำรุงรักษาและการสนับสนุนตลอดอายุการใช้งานภายใต้กรอบ Make in India ของอินเดีย